สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวรถตู้คอมมูเตอร์นะครับเป็นหลังคาสูง เป็นหลังคาสูง ลองมาติดแอร์ 12 โวลต์ แอร์ไฟฟ้านะนี่แอร์ไฟฟ้านะครับน่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับผมมาดู นะครับอันนี้เป็นรถเดิม หมดเลยนะครับเขาพยายามที่จะไม่ติดตู้นะครับ คือเขาบอกว่ามันเกะกะนะตู้แอร์บ้าน อันนี้ก็พอได้อยู่แต่ว่ารถตู้อันนี้ <coughs> เขา ใช้แอร์ไมโครบัสนะครับแอร์ไมโครบัสมันก็เลยจะค่อนข้างกินไฟ จะเปลืองไฟนะครับเราลองมาวัดอุณหภูมิดู ตอนนี้ออกจากหน้าตู้หลังนะครับอยู่ที่ 16 องศา ตู้หลังนี่ 16 องศานะครับ แล้วตอนนี้เราเดินแอร์ไฟฟ้าอยู่มาดูตู้หน้านะครับ ตู้หน้า ตู้หน้านี่ครับ ตู้หน้านี้กำลังเปิดอยู่เดี๋ยวก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเพิ่งจะเปิดนะครับ อุณหภูมิ ตู้หน้าอยู่ที่ ประมาณ 19 องศานะครับ 19 องศา ครับผม วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 19 องศา
ไม่เห็น
ก็จะเริ่มลดลงมาเรื่อยๆจะเริ่มลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ตู้หน้า 19 องศา แต่ว่า <coughs> อันนี้ ใช้แบต280 แอมป์นะครับใช้แบต280 แอมป์ เพื่อ ตอนนี้ตัววัด อยู่ที่ 13.0 โวลต์นะครับ13 โวลต์ถือว่าไม่เต็มนะครับถือว่าไม่เต็มชาร์จยังไม่เต็มที่ ถ้าเต็มที่มันจะอยู่ประมาณ 13.9 หรือ 14 โวลต์มันก็เต็มที่นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ถือว่า ใช้ได้เลยถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืนเนี่ย สบาย ได้เลยนะตอนคืนนี้ถือว่าได้เลยกลางวันเนี่ยก็ถือว่าขนาดนี้ก็ถือว่าสบายๆนะถ้าจอดในร่มก็ สบายอยู่นะแต่ว่าจะบอกเลยว่าค่อนข้างจะกินไฟนิดนึง เพราะว่าแอร์ไมโครบัสมอเตอร์ พัดลมมัน มอเตอร์2ตัวนะ ตัวหน้าอีกตัวหนึ่งพัดลมรถยิ่งกินหนักใหญ่15 แอมป์เลยพัดลมระบายความร้อนตัวเดียวของรถเนี่ย เราใช้พัดลมเดิม นะครับผมใช้พัดลมเดิมของรถ จะกินไฟค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือหมายถึงว่ารถเขาแต่งมาสวยเนาะก็เลย จะมาติดตู้แอร์ฟอมแฝนมาอะไรก็เกะกะเนาะเราก็เลยใช้วิธีอย่างนี้ มันก็ดูเรียบง่ายดูเรียบง่ายดีดูสวย ถ้าเกิดรถคันไหนที่เป็นแบบของเดิมเลยที่มาจากบริษัทเลยนะที่มันมีตู้แอร์อยู่ด้านหลังตัวนี้ จะทำเนี่ยจะกินไฟได้น้อยกว่า นะครับผมแล้วครับผมจะกินไฟน้อยกว่าเพราะว่ามันเป็นพัดลม มอเตอร์ตัวเดียว นะอย่างไมโครบัสนี่มีมอเตอร์2ตัว มันก็ จะกินกระแสค่อนข้างเยอะนิดนึง เราก็เลย จำเป็นนะต้องยอมนะต้องยอมว่าที่มันจะกินกระแส เยอะถ้า เดี๋ยวถ้าเกิด บางที่เนี่ยนะถ้าเกิดบางที่เนี่ย มันมี ไฟฟ้านะมันมีไฟฟ้าใช้ นะครับ เราสามารถที่จะใช้ switching คีบเลยนะครับถ้าเกิดแหล่งไหนที่มีไฟฟ้าใช้นะครับ เราใช้ตัวนี้เลยครับ switching นะตัวนี้นะคือบวกก็คีบเข้าขั้วบวกเลยแล้วก็ลบก็คีบเข้าขั้วลบ ของแบตลิเธียมนะครับ เดี๋ยวก็เอาตัวนี้ไปเสียบ ปลั๊กไฟแหล่งที่มีไฟนะครับ แอร์ก็จะไม่กิน แอร์ก็จะไม่กินไฟจากแบตเตอรี่คือจะกินไฟจากตัวนี้แทนเท่ากับว่าเราก็ประหยัดแบตเตอรี่ไป เราไม่ต้องไปพลังงานจากแบตเตอรี่ นี่คือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ไปในแหล่งที่เขามีไฟฟ้าใช้นะครับแหล่งที่เขามีไฟฟ้าใช้ แต่ว่าเวลาเราเปิดนอนเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เสียงมันก็ไม่ดังหรอกเงียบ อันนี้ก็ถือว่า ในรถนี่ถือว่าเงียบมากนะครับมันไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับเสียงได้ยินแต่เสียงพัดลมหน้ารถแต่คอม อยู่ใต้ท้องรถนะครับคอมอยู่ใต้ท้องรถอยู่ช่วงตรงนี้นะครับ แต่ได้ยินเสียงเฉพาะ พัดลมหน้ารถที่ระบายความร้อนออกจากรังผึ้งแอร์นะครับโอเคอุณหภูมิก็ ถือว่าในรถนี่ถือว่าเย็นใช้ได้เลยนะครับ17 องศา นะครับตู้หลังจะเย็นกว่ารู้สึกว่าจะเย็นกว่าตู้หน้าหน่อย17 องศาครับรถแต่งมาสวยนะครับ มันจะยุบลงมาเรื่อยๆขีดมันจะยุบลงมาไม่ได้อันนี้มันจะยุบลงมาอยู่ประมาณถ้าเกิดอยู่ประมาณ 9.5 โวลต์ มันก็จะตัดเลย คือ BMS มันจะตัดแล้ว เราต้องเอาไฟมาชาร์จมันถึงจะต่อให้อย่างเดิมถ้าตัดแล้วมันจะไม่ต่อให้ อันนี้ก็ อันนี้คือใช้ระบบของไฟฟ้าเนาะอาจจะเป็นรถยนต์ ถ้าจะเป็นรถยนต์เราก็จะปิดแอร์ไฟฟ้า ปุ๊บ โยกมาเป็นทางรถยนต์นะครับ โยกไปโยกมา ได้เลยอันนี้ก็ปรับ อันนี้ก็จะปรับอุณหภูมิของรถปกติตอนนี้ใช้แอร์ของรถละ อันนี้ใช้แอร์ของรถละตัวนี้ก็คือไม่เกี่ยวแล้ว นะอันนี้อุณหภูมิก็ ปรับเอา คือแค่นี้ โอเค
จ้ะ
แต่ว่า แอร์รถยนต์ จะเย็นกว่า
ครับ
จะฉ่ำกว่าหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันมีพัดลมหลายตัวช่วยกันระบายความร้อน
ครับ
นะไอ้นี่ก็คือหมายถึงว่า เราเน้นเฉพาะกลางคืนเนาะถ้ากลางวันก็พอได้อยู่แต่ว่ามันจะสู้แอร์รถยนต์ไม่ได้
ครับ
โอเค
จ้าขอบ
อันนี้ อีตัวนี้ ไดชาร์จมันมีปัญหานะ คือลูกมันเล็กไปมันไม่สามารถที่จะชาร์จ เข้ามาได้คือไดลูกมันเล็กคือ ตอนเนี้ยพัดลมของเรามันเยอะคือไดชาร์จที่ชาร์จออกมาปุ๊บไปชาร์จเข้าแบตเดิม แล้วก็ไปเลี้ยงพัดลมเลี้ยงอะไรตาอะไรหมดเลยมันก็เลยกลายเป็นว่า กลับมาแบตนี่มันน้อยเพราะว่าไดชาร์จลูกมันเล็กไป
จ้ะ
นะถ้าเกิดจะให้ชาร์จเร็วๆก็เปลี่ยนเป็นลูกละ150 แอมป์นะที่เขาทำกันนะ
จ้ะ
มันก็จะชาร์จได้ไวขึ้นถ้าเราไม่เปลี่ยน เราก็ต้อง มีตัวชาร์จ
จ้ะ
มีชาร์จสำรองเอาไว้ก่อนตัวชาร์จ แค่นั้นแหละตัวชาร์จ ก็พอๆกันแอร์รถยนต์ก็จะฉ่ำขึ้นมาสักนิดนึงเฉพาะกลางวันแต่กลางคืนก็ถือว่าโอเคละใช้ได้แต่เงียบนะ
ครับ จ้ะเงียบ
ไม่ดังแต่พัดลมข้างหน้า คอมอยู่ตรงเนี้ย
จ้ะ
ไม่ได้ยินเสียงนะโอเค
อ๋อจ้ะ
เนี่ยคอมอยู่ใต้ท้องรถ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เมื่อกี้ว่าจะถ่ายคอมหน่อยรถมันเตี้ยก็เลยมุดไปไม่ได้
จ้ะ
แต่ว่ามันอยู่สูงหรอกอยู่เหนือคัสซีเลยอยู่ด้านบนเลย
อ๋อครับ
ครับรับรองได้ไม่กระแทก
จ้ะ
ครับ